สวัสดีครับผมสวัสดีคุณโอยนะครับวันนี้ผมจะมาทำออโต้คลิก pop cat นะครับให้ขึ้นให้ช่วยประเทศไทยเรานะครับก่อนอื่นโหลดแอปนี้มาเลยครับเขาเรียกว่าแอปอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือแอปอะไร ทุกคนเข้าไปดูที่ว่ามาโครมือถือนะครับ แล้วจะมันเป็นอะไรสองพันยี่สิบเนี่ยอ่านไม่ออกนะแล้วก็เปิดกดเปิดไปเลยนะครับ กดเปิดไปก็กดตกลง กดนะแล้วก็กดเปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ แล้วก็ออกไปได้นะตรงนี้ตรงนี้ แล้วกดตรงกลางนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ ดำเนินค่าก่อนนะครับอย่างนี้ขึ้นไปออกไปปุ๊บ เข้ามาในหน้าตาของ ไอ้เจ้าออโต้คลิกนะครับเนาะแค่นี้เสร็จละ เรากดบวกแค่ จะใส่กี่จุดก็แต่คุณนะครับ ผมใส่แค่จุดเดียวก็พอละแล้วก็กด เอาเฮ้ยเอามันกดเองมันโคตรรวยแต่มันแหลกนะครับ อ่ะมันกดเองเห็นไหม มันกดเองรวมมากนะผมบอกไปก่อน อยากใช้กี่จุดก็แล้วแต่คุณนะครับอ๋อหลายเราต้องขึ้นที่ดูประเทศไทยต้องชนะ มันกดหยุดอ่ะ นะครับไปดูประเทศเรา ประเทศไทยที่สอนตอนแรกที่หนึ่งนะครับแต่ไต้หวันมันเอาจริงดูคนเล่นดิ เจ็ดร้อยกว่าคนคิดได้เนาะ ก็ปิดคลิปนะครับ
เดี๋ยวเอาไปตังค์มาเพิ่มเลย